อัสสลามุอะลัยกุมเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน นี่คืออีกบรรยากาศหนึ่งก็คือดูดูสภาพแล้ว ไม่ค่อยได้จะได้เห็นสภาพ ก็คือว่าสถานที่นี้ปกติน้ำจะไม่นิ่งขนาดนี้ เท่าที่ดูแล้วมันจะมีลมพัดปลิวไปปลิวมา ลมพัดไปมาแล้วก็ จะมีน้ำเป็นคลื่นเล็กๆน้อยๆแต่ผม ดูเมื่อวันนี้อ่าคือว่านิ่งมากน้ำแทบแทบจะเงียบ คล้ายๆว่าที่คนแก่บอกว่าน้ำนิ่งไหลลึก เออนี่แหละ นิ่งมาก ปกติมันเส้นเส้นเส้นแม่น้ำนี้มันจะนิ่งมากครับ สวยมาก และจะมีภาพสะท้อนเอ่อระหว่างเอ่อข้างบนกับเป็นเงา เงาจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยเงาโอ้สวยมากเพื่อนเพื่อนลองหาจังหวะมาดูโอกาสเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีลม พอมีลมนิ่งมากสวยมาก อ่าลองแวะมาดูมันเส้นทางแถวอ่าเส้นทางในอำเภอตัวเมืองนราธิวาส สวยงามมากครับ ลองแวะมาดูได้โอ้โหสุดยอดครับ สวยมากสวยมาก เป็นภาพสะท้อน บนจากบนลงล่างเป็นเงาสวยมากแค่นี้นะครับ